ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมนะครับลุงอ่อม ครั้งนี้ก็จะมาทำหน้าที่พรีวิวลำโพง HORNS แต่คำว่า HORNS ในที่นี้เนี่ย HORNS HORNS ลำโพงนี้มันมีที่มาที่ไปที่ไหน ก็คือ เขาระบุไว้ในเว็บไซต์ว่าของเขาเป็น Polska นะครับ POLSKA ซึ่ง Polska นี่มันก็เป็นภาษาโบราณที่ใช้เรียกประเทศโปแลนด์ในอดีตนะครับ เพราะฉะนั้นลำโพง HORNS อันนี้ก็คือมาจากทวีปยุโรปประเทศโปแลนด์ ตามประวัติเนี่ยซึ่งหาได้ยากทีเดียวนะครับสำหรับประวัติของลำโพง HORNS เนี่ยแต่ว่าเขาก็ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี 2006 นี้เอง ความเป็น HORNS เนี่ยเขาเกิดขึ้นมาจากในลักษณะของการผสมผสานกัน เป็นลักษณะของการ ฟังแบบใจจดใจจ่อลึกซึ้งเลยนะครับเป็น music lover แท้จริง แล้วก็ไปรวมกับวิศวกรรมที่เป็นแนวคิดยุคใหม่ เพราะนั้นเขาจะเหมือนกับเป็นลักษณะที่ออกจะแปลกแตกต่างจากชาวบ้านชาวช่องจากมาตรฐานทั่วไปที่เราพบเห็นกัน ในความแปลกความใหม่ของเขาเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีผลิตภัณฑ์เฉพาะลำโพง เขามีครบหมดเลย เท่าที่ฟังเนี่ยเป็นลำโพงที่น่าทึ่งมาก อันนี้กระซิบไว้เลย กระซิบดังๆด้วยซ้ำเสียงไม่ธรรมดานะครับ แต่ก่อนจะพูดถึงเรื่องเสียงเนี่ยซึ่งจะเอาไว้รีวิวจริงๆจังๆกันใน What Hi-Fi ก็ขอบอกว่า วิสัยทัศน์ของ HORNS เนี่ยนะครับแบรนด์เขาเนี่ย ก็คือการสร้างระบบเสียงที่ไม่เหมือนใคร ผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นเนี่ยสร้างขึ้นด้วยความเอาใจใส่อย่างยิ่งยวดทำขึ้นด้วยมือแท้ๆ ลำโพงของ HORNS เนี่ยมีหลายรุ่นหลายแบบวางขาตั้งขอโทษ วางขาตั้งมีทั้งวางพื้น รุ่นนี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเป็นลำโพงขนาดถ้าจะเห็นเนี่ยก็คือขนาดกระทัดรัดนะครับขนาดกระทัดรัดมาก ก็แน่นอนละครับสำหรับออกแบบมาเพื่อให้ฟังในห้องขนาดเล็ก ตอบสนองการฟังของ Music Lover ในระดับสูงสุดนะครับที่ต้องการเน้นความเป็นเสียงดนตรีที่แท้จริง แม้ว่าดูรูปลักษณ์ที่กระทัดรัดเนี่ยแต่ว่าข้างในเนี่ยเขาแตกต่างจากธรรมดามากทีเดียว โครงสร้างตัวตู้ที่เห็นธรรมดาธรรมดานะครับแต่ว่าข้างในเดี๋ยวบรรจุความพิเศษ ความไม่ธรรมดาของ แนวคิดการออกแบบตู้เล็กๆเนี่ยแต่ให้เสียงเบสที่ลึกมากนะครับ อันนี้ถ้าเราถอดฝาครอบนี้ก็จะเป็นเม็ดแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กแรงดูดสูงมากทีเดียว ทั้ง2 driver เนี่ยนะครับทำงานร่วมกันร่วมกับ Passive Radiator กับท่อเปิด ความไวอาจจะดูต่ำสักนิดนึง แต่ว่าในความเป็นจริงถ้าได้แอมป์สัก100หรือ 150 วัตต์เนี่ยคุณจะฟังมันมากเลย ท่านผู้ สนใจสามารถจะเลือกสีสันของ HORNS สีสัน ให้เหมาะกับห้องได้อย่าง ตามต้องการนะครับ การยึดของตัวลำโพงกับตัวตู้เนี่ยซึ่งเป็นสีดำเปียโนนะครับนี่รุ่นนี้ ก็ดูรู้สึกน่าทึ่งมาก ก็เสียงก็น่าประทับใจทีเดียว ก็ขอฝากความไม่ธรรมดาของลำโพงที่ชื่อว่า HORNS เอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับผู้สนใจไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับเสียงที่ได้ฟังฝากกันไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ